ครับ สวัสดีครับผม ก็สวัสดีครับช่องรุจิChannel ครับ วันนี้นะ ตอนเย็นๆ วันนี้ ตอนนี้ผมทำ จะปรับพื้นที่นานะฮะ ที่โคกหนองนาชายป่าสมบูรณ์แห่งนี้นะ วันนี้จะ เพื่อจะเอาปลูกข้าวนะครับ ที่นี่เป็น เราจะทำข้าวไร่ ข้าวไฮ่นั่นแหละครับ ถ้าภาษากำเมืองก็ว่าข้าวไฮ่ ตรงนี้ มันจะบ่ใจ๊น้ำเยอะนะครับ ข้าวไฮ่เนี่ยนะฮะ เพราะว่าเราก็ปรับพื้นที่ เพราะตรงนี้ผมพรวนเรียบร้อยละ พรวนเรียบร้อย ตอนนี้หญ้ามันก็ขึ้น เพราะว่าเราเอาขี้งัว เอาแกลบอย่างลงนะฮะ ก็ทำให้หญ้ามันใหญ่โวย พอหญ้าใหญ่โวยเนี่ย ตอนนี้เราก็จะต้องมาปรับแล้วก็เอาหญ้าออก ตอนเอาหญ้าออกนะมันก็ง่ายละ ณ ตอนนี้นะฮะ เพราะว่าเราทำ มันดินนี่มัน เราปรุงแล้วอ่ะ คือเราปรุงดินเรียบร้อยนะ พอเราปรุงเรียบร้อยแล้ว ก็ทำให้ดินตรงนี้มันผุ แต่ดินตรงเนี้ยมันป่นหิน หินจะเยอะนะฮะ หินเนี่ย มันเป็นหินดอยนะฮะ เยอะนะครับ หินเยอะเนี่ย แต่ผมก็บ่ได้สนใจในเรื่องพวกนี้ แต่เราจะปรุงอาหารให้มันนักหน่อย มีแกลบ แกลบดำ ปุ๋ยคอกใส่เยอะๆ เลย เราใส่เยอะๆ ไปเลย ก็พอใส่เยอะนะ เราดูว่าต้นหญ้ากันแล้วกัน ถ้าต้นหญ้างามนะ ต้นข้าวโอเค ชัวร์เลยนะครับ เอาต้องปรุงดินให้ดีนะ แต่ผมจะบ่ใช้ในเรื่องของสารเคมี ตรงนี้จะปลูกไว้กินเองนะครับ เพราะว่านาผมทำเป็นนาขั้นบันได เป็นนาขั้นบันได ก็อย่างที่ผมถ่ายให้ทุกท่านดูว่าเป็นนาขั้นบันได นาขั้นบันไดตรงเนี้ยก็คือ ที่สำคัญก็คือนาน้ำฟ้า รอน้ำฝนนะ <laughs> รอน้ำฝน ก็ต้องใส่ข้าวไร่ ถ้าเฮาปลูกข้าวทั่วไปเนี่ย ข้าวเหลืองสำตอง ข้าวอะหยังต่างๆ เนี่ย แล้วเนี่ยมันจะเป็น ต้องใจ๊น้ำ ใจ๊น้ำเยอะ อันนี้ข้าวหน้าฝน ข้าวหน้าฝน แล้วทีนี้พอฝนมันบ่ตกประมาณ 6-7 วันเนี่ย เฮาก็สามารถตี้จะเอาน้ำมาลดได้ เอาน้ำมาหดได้ เพราะว่าไฮ่นาเนี่ยมันบ่กว้างนะฮะ นาขั้นบันไดท่านก็คงจะเกยหันว่ามันบ่กว้าง <laughs> ก็คือนาแคบๆ เป็นไปต๋ามภูมิประเทศอะครับ ต๋ามเนื้อของดอยอ่ะ อันนี้มันเป็นโคก โคกแล้วก็ลงไปหาหนอง ลงไปหาหนอง น้ำมีก็มีนะฮะ น้ำมี แต่ตรงนี้เฮาจะสูบน้ำนั้นขึ้นมาเพื่อจะเอามาหดน้ำตรงนี้ เอามาหดตรงนี้ เพื่อหื้อมันเกิดความชุ่ม ความชุ่มของพื้นดิน แล้วก็รอน้ำฝนนะครับ รอน้ำฝน แล้วก็หื้อปุ๋ยหมัก ตอนนี้ผมหมักปุ๋ยไว้เนาะ มีแกลบ มีใบไม้ มีขี้หมู ขี้วัว ปนกั๋น ณ ตอนนี้นะฮะ ก็พร้อมตี้จะเอามาลงแถมรอบนึ่ง แต่อันนี้ผมลงแล้วนะ ผมลงไปแล้วหนึ่งรอบ ทั้ง ผมว่าปุ๋ยคอกแกลบนะ ผมลงไปแล้วหนึ่งรอบ แต่ตอนนี้เฮาต้องลงอีกเพิ่มนะฮะ เพิ่มหื้อจุลินทรีย์ต่างๆ ในดินนะ หื้อมันเยอะขึ้น เพิ่มจุลินทรีย์เข้าไป เพื่อจะหื้อปุ๋ยกับต้นข้าวนะครับ ไอ้ไว้มา <laughs> ไอ้ไว้ต้องก๋านออกทีวี <laughs> ห่านนะฮะ ห่านเจ้าเล้านี่อยากจะออกทีวี <laughs> ครับ ครับ ไอ้ไว้ป้ออยู่นี่ลูก นะ อันนี้จื้อไว้นะครับ <laughs> อันนี้เป็นป้อพันธุ์ในเล้านี่ ลูกอยู่ มีเมียอยู่สอง มีเมียอยู่สอง ลูกแหมสี่ <laughs> ครับ ตอนนี้ก็มาจ้วยกิ๋นหญ้ากิ๋นอะหยังในโคกหนองนานี่ครับ อันนี้ครับ ก็วันนี้ก็ผมก็จะมาอัปเดตในเรื่องของก๋านทำนาขั้นบันไดนะฮะ นาขั้นบันไดถ้าเป็นของจาวดอยเนี่ย เปิ้นจะมีน้ำลงนาขั้นบันไดนะ เปิ้นก็จะไถนาขั้นบันได แต่เปิ้นจะใจ๊ข้าวทั่วไปได้ แต่ของผมนั้นต้องใจ๊ข้าวไฮ่ ข้าวไฮ่เนี่ยมันบ่ต้องก๋านน้ำนักนะฮะ กะต้องก๋านน้ำพอประมาณ พอชุ่มชื้นนะ แล้วเฮาก็เอาหญ้าเอาหยังมัน แต่เขาต้องปลูกเป็นแถวครับ ปลูกต้องดึงเชือกนะครับ เดี๋ยวถ้าจะปลูกก็ตอนหยอดนะ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปอีกทีหนึ่งให้ทุกท่านดู ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ในเรื่องของการ เตรียมพื้นที่ทำข้าวไร่นะฮะทำข้าวไฮ่นั่นแหละ นะฮะ ครับผม วันนี้ก็ทำคลิปสั้นๆนะฮะก็ตอนเย็นตอนนี้ จะทุ่มนึงแล้วเนี่ย จะทุ่มนึงละ มืดฝนมา ครับ วันนี้ครับ ก็คงจะ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ในช่องรุจิChannel นะครับ ก็ฝากกับทุกท่านด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวผมทำต่ออีกนิดหน่อยนะครับ ผมใช้ ขอตัวนี้นะฮะ ขอตัวนี้ อย่างนี้เนาะ นี่ผมเอาไว้ดึงหญ้า ดึงหญ้าง่าย หญ้ามันจะออกง่ายครับเนี่ย ตัวนี้เนี่ยหันเปิ้นเอาโฆษณานะผมก็ลองซื้อมา แต่จริงๆแล้วใช้ดีมากใช้ดีมาก มันจะเอียงเอียงเข้าหาตัวนะฮะมันเอียงแบบนี้ มันจะเอียงเข้าแบบนี้ เวลาเขาดึงอ่ะดึงหญ้ามาเนี่ย หญ้ามันจะติดมาง่าย ๆนะครับ มันต้องใช้แรงมากฮะ เนี่ย เพราะ ตอนนี้มันทำเป็นแหลมแล้วมีร่องนะฮะเนี่ย หญ้ามันก็ติดออกมาอย่างเงี้ยง่ายๆเนี่ยมันเป็นร่องเป็นร่องน้อยๆเนี่ยพอเราดึงหญ้าไปปั๊บเนี่ยหญ้ามันก็ดึงเข้ามุมนี้มันก็ดึงออกมานะครับ อันนี้ ก็ไม่ได้โฆษณาให้เพื่อนนะครับ แต่รู้สึกว่าใช้ได้ดี แต่ว่า ของเขานะมันจะอ่อนนะครับ แต่ผม เสริมเหล็กนะฮะเหล็กสองหุน ออกเหล็กสองหุน แต่เฮ้ยดีนะฮะ ออกฝั่งข้างล่าง ตอนนั้นนี่ผมบอกฮู้นะฮะออกข้างล่างนะครับ ออกมันยาวนี่เลย ออกทุกเส้นเลยฮะ เจ็ดเส้นออกไปเลย ออกข้างล่างนะฮะพอออกข้างบนเนี่ยผมบอกฮู้ว่าออกข้างบนเนี่ย ดินมันติดนะ ดินมันติดบ่ยอมหลุด อันนี้ก็ฝากให้กับทุกท่านถ้าอยากจะทำนะครับ แต่ตอนนี้ดี แต่ผมก็ทำเองนะฮะเอาผมใช้ ใบมีดตัดหญ้าครับ ใบมีดตัดหญ้านะอันนี้เนาะ หนึ่งแผ่นเขาจะได้นี่สองอัน ถ้าหนึ่งแผ่นน่ะมันตัดครึ่งเนาะตัดครึ่งนะเขามาทำได้สี่อัน ได้สี่อันหนึ่งสองสามสี่นะเขาผ่าแบบเนี้ย เอามาทำแบบนี้ได้เลยครับ มีดเก่าอะครับ ใบมีดเก่าๆตัดที่เอาตัดหญ้าอยู่เอามาทำแบบนี้ได้ ผมทำมาละ อันนี้ผมซื้อ แต่ผมทำใหม่ก็คือ ใช้ใบมีดตัดหญ้าครับผม ครับฝากด้วยนะครับ อยากจะทดลองทำก็ลองทำครับ ครับวันนี้สวัสดีครับ